สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้มาเป็นคลิปนะครับ หลังจากที่ มีกระแสข่าวอย่างหนักหน่วงนะครับ ช่วงนี้เรื่องลิเวอร์พูลกำลังจะซื้ออเล็กซานเดอร์อีซัคใช่ไหม หลายคนก็ทักมาถามผมนะครับ ว่าเฮ้ยพี่ข่าวนี้มันมาได้ไง มันเป็นไปได้ไหม นะครับ แล้วนิวคาสเซิลเขาจะปล่อยเหรอ ลิเวอร์พูลจะได้มาจริงไหมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เรามาคุยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง isoon ก่อน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ ที่ช่วยให้เรา มีแรงใจในการทำงานนะครับ ก็ใครอยากหารถยนต์ใหม่เนี่ยต้องซูซูกิเลยนะครับ SUZUKI SWIFT Double Deal นะครับ แคมเปญดีๆจากทางซูซูกิ ดีลแรกเนี่ย เข้าโปรแกรม Suzuki Worry Free 7 ปีนะครับ 777 7 แรกเนี่ย Maintenance ฟรีนะครับ ซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวที่เหลือเนี่ย จะ ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างฟรีหมดเลย 7 ปีซูซูกิดูแลให้นะครับ แล้วก็ฟรี warranty 7 ปีนะครับ 7 ที่2เนี่ย และ 7 สุดท้ายคือ เหตุด่วนเหตุฉุกเฉินครับ slide on ฟรี 24 ชั่วโมง 7 ปีเลยนะครับ ก็ ดูแลดีมากๆนะครับ รวมถึงดีลที่2เนี่ยคือซูซูกิ จะช่วยผ่อนคนละครึ่งนะครับ 1 ปีเต็ม ถ้าบอกว่าคุณซื้อไปเนี่ย ถ้าคุณผ่อนนะครับ ปีแรกเนี่ย ซูซูกิช่วยผ่อนเลยนะครับ คนละครึ่ง ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ แคมเปญนี้มีถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศหรือ www.suzuki.co.th นะครับ รวมถึงใครที่ชอบอยู่หน้าคอมพิวเตอร์อยู่หน้ามือถือเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับ เราต้องมีแว่นกรองแสงไว้เพื่อทำให้สายตาเราเนี่ยไม่เสีย นะครับ ก็แนะนำเป็นแว่นออปตัสเลยนะครับ แว่นกรองแสงคุณภาพสูงนะครับ แบรนด์ยอดนิยมของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับออปตัสเนี่ย แล้วก็ข้อดีของรุ่นนี้นะครับ รุ่น Hover 2.0 เนี่ยบิดหักงอได้ไม่พังนะครับ เพราะเขาเป็นวัสดุพิเศษนะครับ ก็แถมแว่นสายตาได้ด้วยนะ ถ้าเราไปตัดเป็นเลนส์สายตาที่ช็อปเขานะครับ สนใจก็ นี่เลยนะครับออปตัสนี่ search ตามนี้เลยใน Facebook นะครับ แล้วก็ทักไปสอบถามได้นะครับ บอกมาจากช่อง isoon เนี่ยลดไปอีก 100 บาทนะครับ ดีมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่ไข่คูมมิ่งนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ดีมากๆเหมือนกัน นะครับ ก็มีนวัตกรรม SafeTech ใบมีดเซรามิกนะครับ ช่วยให้เวลาเราเล็มขนน้องชายเนี่ย มันจะไม่บาดนะครับ สวยงามนะครับ มี3สีนะ สีดำ สีชมพู แล้วก็สีฟ้า นะครับ ล้างน้ำได้ กันน้ำด้วยนะครับ ดีมากๆ ก็สนใจก็คลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ ไม่เจอของปลอม รวมถึง ไข่ cleanser นะครับ เป็น cleanser สำหรับน้องชายโดยเฉพาะนะครับ ดีมากๆเลยบอกให้ นะครับ โดยเฉพาะสูตรเย็นเนี่ยผมโคตรชอบเลยนะครับ น้องชายคุณจะสะอาดมากๆนะครับ แล้วก็สุดท้าย อาหารเสริมนะครับ Dip CBD นะครับ อาหารเสริมจากสารสกัดจากกัญชงนะครับ หรือ CBD นั่นเองนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะครับ นอนไม่คุณภาพ นอนหลับยากอะไรพวกนี้นะครับ หรือมีปัญหาความเครียดเนี่ย ตัวนี้ช่วยได้นะครับ1เซตประกอบไปด้วย CBD oil นะครับ ไว้หยดใต้ลิ้นระบายความเครียดนะครับ ช่วยผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ CBD gummy 3 สูตรนะครับ สูตรสีม่วงเนี่ยสำหรับตอนกลางคืนทำให้เราหลับลึกนะครับ สีแดงสำหรับตอนกลางวันมีวิตามิน B สูงนะครับทำให้เรากระปรี้กระเปร่านะครับ แล้วก็สีเขียวเนี่ยเป็นสูตรเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้หรือมีอาการอักเสบเนี้ยช่วยได้ดีมากๆนะครับ ก็สนใจก็คลิกลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยว ในคอมเมนต์จะปักหมุดไว้ให้นะอ่ะ เรามาว่าเรื่องอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ กระแสอีซักเนี่ยมันมาจากไหนใช่ไหมคนก็ถามกันมาเยอะนะครับ เป็นไปได้เหรอลิเวอร์พูลเพิ่งซื้อฟลอเรียงเวียตไป ราคาโหเป็นร้อยล้านนะครับ จะซัดอีซักอีกเหรอมันผิดปกติธรรมชาติของลิเวอร์พูล แต่ว่าต้องบอกว่าข่าวนี้นะครับ มันมาจากเบนจาคอบนะครับ ซึ่งเบนจาคอบเนี่ย tier ไม่ได้สูงมาก แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าฟังได้นะครับเพราะเขากำลังไต่ tier อยู่ ฤดูกาลนี้ทำผลงานได้ดีมากนะครับ เบนจาคอบ คือเบนจาคอบเนี่ย บางสื่อเขาก็ให้ tier 5เลยนะครับ แต่ เขากำลังเหมือนกับเป็น tier 5ที่กำลังเริ่มทำผลงานได้ดีและกำลังไต่ tier ขึ้นมานะครับ ผลงานเด็ดก็คือ การที่ทุกสื่อเนี่ยบอกว่าเลียมดีแลบกำลังจะเสร็จแมนยูแล้ว แต่เบนจาคอบเนี่ยเด้งขึ้นมาเลยบอกว่าเสร็จเชลซีแน่นอนนะครับเลียมดีแลบและอีกวัน2วันก็เสร็จเชลซีเลยนะครับ เรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆ รวมถึง ใน หลายๆหลายๆเคสเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ โดดเด่นมากนะครับ ซึ่ง เบนจาคอบเนี่ยเขาก็ รายงานไว้ใน Give Me Sport นะครับ เป็นคอลัมน์ของเขานี่ ในเว็บ Give Me Sport เลย บอกว่า Exclusive Liverpool Ready Offer Record Deal to Sign Best Striker in World นะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอ นะครับ ทำลายสถิติเพื่อเซ็นกับศูนย์หน้าที่ระดับท็อปของโลกนะครับ ก็คืออเล็กซานเดอร์อีซักนั่นแหละนะครับ เห็นไหมว่า คนเขียนคอลัมน์เนี่ยคือแดนนี่ลัสนะครับ แล้วก็เบนจาคอบ นะครับ ซึ่งเครดิตมันก็อยู่ที่เบนจาคอบนี่แหละที่มันน่าเชื่อถือนะครับ ผมอ่านตามคอลัมน์เขาเลยนะครับเขาก็พาดหัวนะครับ ว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ก็กำลังจะเตรียมตัวจ่ายเงินก้อนโตเพื่ออเล็กซานเดอร์อีซักของนิวคาสเซิลนะครับ แต่ว่า ทุกคนก็รู้ว่า ดีลนี้มันก็ค่อนข้างยากนะครับ ซึ่งเดี๋ยว Give Me Sport เนี่ยก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมัน มันเป็นคอลัมน์นี้มันก็มาจาก Market Madness Podcast นะครับที่เบนจาคอบไปพูดนะครับ อันนี้เขาก็เกริ่นนะครับว่า ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับซื้อใครไปแล้วบ้างได้เจเรมี่ฟิมปงไปนะครับ 29.5 ล้านปอนด์ใช่ไหม โดยที่มาแทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ไปเรอัลมาดริดนะครับไปฟรี แล้วก็ได้ฟอร์เรียงเวียตนะครับ ราคา100บวก16ล้านปอนด์นะครับซึ่งเดี๋ยวเนี่ยสุดสัปดาห์นี้ก็ จะมาตรวจร่างกายอะไรก็เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็เกินไป แล้วก็มาเข้าที่หัวข้อนะครับนี่เห็นไหม เลสก็คือลิเวอร์พูลนะครับพร้อมที่จะ ทุ่มเงินนะครับ เพื่ออเล็กซานเดอร์อีซัค เขาเขียนว่าไงนะครับ เขาบอกว่า ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะทำลายสถิติการย้ายทีมของอังกฤษเป็นครั้งที่2ติดต่อกันอย่างรวดเร็ว โดยพวกเขายังคงมุ่งมั่นในการจะเซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์อีซัคนะครับ หากว่า อีซัคเนี่ยพร้อมจะย้ายออกจริงๆตามแหล่งข่าวของกิฟมี่สปอร์ต นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอมูลค่า100ล้านปอนด์เป็นเงินต้นนะครับบวกโบนัส add-on ให้เข้าไปนะครับเป็นแพ็กเกจ โดยที่คาดกันว่าตัวเลขน่าจะสูงกว่าที่ จ่ายให้ฟอร์เรียงเวียตนะครับจ่ายให้เลเวอร์คูเซ่นในการซื้อฟอร์เรียงเวียตนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ เขาไอ้นี่นะที่เขา บอกนะครับแปลว่าถ้าสมมติมันเกิดขึ้นจริงเนี่ยค่าตัวอีซักจะแพงกว่าฟอร์เรียงเวียต นะครับเขาก็บอกว่า ศูนย์หน้าวัย 25 ปีเนี่ยนะครับ ทีมชาติสวีเดนก็คืออเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยได้รับการขนานนามว่า เป็นหนึ่งในศูนย์หน้าที่ดีที่สุดในโลกจากฟอร์มการเล่นของเขาในสีเสื้อนิวคาสเซิล และหลังจากที่คว้าชัยชนะในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับในฤดูกาล 2024-2025 ลิเวอร์พูลก็ได้เห็นด้วยตัวเองว่า อีซักเนี่ยมีความอันตรายขนาดไหนเมื่อมีโอกาสเข้ามา แหล่งข่าวของกิมมี่สปอร์ตได้รับแจ้งว่าอีซักคือเป้าหมายในฝันของลิเวอร์พูลเนื่องจากพวกเขากำลังมองหาศูนย์หน้าตัวเป้าคนใหม่ทำให้พวกเขาอยากรู้ว่านิวคาสเซิลเนี่ย พร้อมจะปล่อยให้อีซักออกจากทีมหรือไม่หลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในฤดูกาลที่ผ่านมาในเซนต์เจมส์ปาร์ค นะครับ แล้วก็เป็นสถิติต่างๆอีซักเราก็ไม่ต้องสนใจมากนะครับเราสนใจเนื้อข่าว เขาก็บอกว่านะครับ เขาก็บอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย เตรียมปิดดีลนะครับ คว้ามีลอสเคอร์เคสในสัปดาห์หน้าซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างมากเนื่องจากแบ็กซ้ายบอร์นมัธเป็นเป้าหมายหลักของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้แต่สล็อตก็กระตือรือร้นที่จะทำให้แน่ใจว่า ว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยทีมของเขาจะพร้อมมากขึ้น แหล่งข่าวจากกิมมี่สปอร์ตเปิดเผยว่านิวคาสเซิลน่ะ ผ่านไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกได้ทำให้มีแนวโน้มมากขึ้นที่อีซัก จะถูกขายออกไปนะครับด้วยมูลค่าสูงกว่า150ล้านปอนด์ แต่ลิเวอร์พูลก็ให้สัญญาแล้วว่าพร้อมที่จะทุ่มเงินก้อนโตหากว่านิวคาสเซิลพร้อมจะปล่อยอีซักในราคาที่เหมาะสม นะ ฟังประโยคพวกนี้ไว้ดีๆนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันท้ายนะ แล้วก็ ยังบอกอีกว่านะครับ กิฟมีสปอร์ตเนี่ยก็แหล่งข่าวจากกิฟมีสปอร์ตอีกแล้วนะครับบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย พร้อมที่จะ ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการอีซักมากขึ้นเนื่องจากคาดว่าดาร์วินนูนเยส จะย้ายออกจากทีมหลังจากตกเป็นเป้าของนาโปลีแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ทีมจากซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับโดยที่ ตั้งใจจะนำเงินที่ได้จากการขายนูนเยสเนี่ยไปซื้อผู้เล่นคนใหม่มาแทน เขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอ59ล้านปอนด์จากอัลนาเซอร์ในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาว โดยที่ผู้บริหารของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ต้องการปล่อยผู้เล่นในทีมออกไป ช่วงที่พวกเขากำลังไล่ล่าแชมป์แต่พวกเขายินดีจะยอมรับข้อเสนอมูลค่าเทียบเท่ากัน สำหรับดาร์วินนูนเยสนะก่อนฤดูกาลใหม่จะเริ่มขึ้น การตัดสินใจของลิเวอร์พูลที่จะดึงกองหน้าคนใหม่มาเสริมทัพในช่วงปลายเดือนนี้ ส่งผลให้เจาเปโดฮูโก อีริเก้และเบนจามินเซสโก รวมถึง ซึ่งก็เป็น รวมถึง รายอื่นๆนะครับ ซึ่ง พวกนี้อยู่ในรายชื่อเป้าหมายด้วยนะครับตามข้อมูลจากแหล่งข่าวกิมมี่สปอร์ตในขณะที่แอนโทนีกอร์ดอนจากนิวคาสเซิลก็เป็นตัวเลือกทางฝั่งซ้ายหากหลุยส์ดิอาร์ย้ายทีม แล้วก็บอกว่า แหล่งข่าวจาก กิฟมีสปอร์ตก็ยังบอกอีกนะครับว่า อัลนาเซอร์เนี่ยหวนกลับมาสนใจหลุยส์ดิอาร์อีกครั้งนะครับ แล้วก็ พร้อมที่จะทุ่มเงิน ซื้อหลุยส์ดิอาร์นะครับแต่ว่าแผนของลิเวอร์พูลก็คือจะโน้มน้าวให้ดิอาร์อยู่กับ ลิเวอร์พูลต่อไป นะครับ ก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงนะส่วนบาร์เซโลนาเนี่ยซึ่งเป็นคู่แข่งที่อยากได้หลุยส์ดิอาร์กับอัลนาเซอร์เนี่ยเปลี่ยนใจไปสนใจนิโก้วิลเลียมแล้วนะครับอ่ะ เนี่ยคือคอลัมน์เต็มนะครับของกิฟมี่สปอร์ตของเบนจาคอบนะจริงๆมันก็มีเรื่องอีซักอยู่ประมาณนึงนะครับที่เหลือก็เป็นเรื่องอื่นรวมๆเขียนให้มันยาวๆไปงั้น ทีนี้เรามาวิเคราะห์สถานการณ์กันนะครับอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนิวคาสเซิลเนี่ยตั้งราคาไว้150ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งไอ้150ล้านปอนด์เนี่ยมันเป็นราคา over พูดง่ายๆคือราคากูไม่ขาย แต่ถ้าใครอยากได้ มึงบ้าจี้จ่ายมาเดี๋ยวกูปล่อย ก็คือราคาที่มันแพงเกินจริงนั่นเองนะครับเพื่อการคนมาซื้อ ถ้าจะซื้อก็คือราคาที่ ถ้าเขาจะปล่อยคือราคาที่มันโอเวอร์มากๆนะครับได้กำไรมหาศาล ถูกไหม แต่จากที่เบนจาคอบรายงานเนี่ยเขาก็บอกชัดเจนนะว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจอีซักจริงนะครับ แต่ พร้อมที่จะทุ่มก็ต่อเมื่อแน่ใจว่านิวคาสเซิลเนี่ย พร้อมจะปล่อยอเล็กซานเดอร์อีซักในราคาที่เหมาะสม keyword อยู่ตรงนี้นะ ลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมที่จะทุ่มทำลายสถิติอังกฤษอีกครั้งนะครับ ก็ต่อเมื่อนิวคาสเซิลพร้อมจะปล่อยอเล็กซานเดอร์อีซักในราคาที่เหมาะสม พูดง่ายๆคือลิเวอร์พูลพร้อมจะทุ่มเงินต้นเนี่ย100 ล้าน โบนัสไม่รู้เท่าไหร่แต่เขาคาดการณ์กันว่าน่าจะรวมโบนัส add-on เนี่ยมากกว่าฟลอเรียนเวียต นะครับฟลอเรียนเวียตมัน100บวก16ใช่ไหมอีซักอาจจะ100บวก20ประมาณนี้นะคาดการณ์นะครับเพราะเขาบอกว่าจะมากกว่าฟลอเรียนเวียตแต่แน่นอนถ้าเป็น150ล้านปอนด์ถ้านิวคาสเซิลยังยืนยันแบบนี้ลิเวอร์พูลก็จะไม่ซื้อ แต่ว่า ถ้านิวคาสเซิลยอมหย่อนลงมานะครับ เป็น เงินต้น100 ล้านซึ่งก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะ บวกกับ add-on อีกสัก20ล้านปอนด์ไหม อะไรแบบนี้นะครับลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะทุ่ม ถ้าพอคือพูดง่ายๆลิเวอร์พูลพร้อมจะทุ่มค่าตัวระดับทำลายสถิติอีกรอบแหละ แต่ขอที่มันไม่ใช่150ล้านปอนด์มันต้องหย่อนลงมาหน่อยต้องลดลงมาให้มันพอดีพอดี150ล้านเนี่ยมันโอเวอร์เกินไป นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะครับแต่การคาดการณ์ของจิมมี่สปอร์ตเขาก็คิดว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะไม่ยอมเพราะนิวคาสเซิลได้ผ่านไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นะครับ ทำให้ นิวคาสเซิลเนี่ย น่าจะไม่ยอมปล่อยอีซักในราคาที่ต่ำกว่า150ล้านปอนด์ที่ตัวเองตั้งไว้พูดง่ายๆคือไม่ขายนั่นเองนะครับ แต่ลิเวอร์พูลก็ดูท่าทีอยู่ นะซึ่งเคสเนี้ยลิเวอร์พูลเนี่ยชอบทำแบบนี้นะ คือรอสถานการณ์พร้อมแล้วทุ่มนะถ้าเราย้อนกลับไปเคสฟลอเรียนเวียตเนี่ยจำได้ไหม ตอนแรกมันเป็นแมนซิตี้กับบาเยิร์นแย่งกันถูกไหมครับ แล้วลิเวอร์พูลก็เข้ามาแทรกนะครับ เข้ามาสอบถามรายละเอียดเฉยๆว่าจะยังไง แล้วลิเวอร์พูลพร้อมจะทุ่มก็ต่อเมื่อ เวียตเนี่ยอยากย้ายออกนอกประเทศเท่านั้นจำได้ไหม ถ้าเราตามข่าวเนี่ย ถ้าสมมติเวียตตัดสินใจโอเคอยากอยู่เยอรมันต่อลิเวอร์พูลก็ไม่ยุ่งเลย get ไหม พอมันมีแล้วก็พอมีข่าวปุ๊บว่าเฮ้ยไซมอนโลเฟสกับ พ่อของฟลอเรียนเวียตเนี่ยฮันส์เวียตเนี่ยคุยกันว่าเฮ้ยยังไม่ได้โอเคยังไม่ได้ไปตกลงกับบาเยิร์นนะ แล้วก็พร้อมย้ายออกนอกประเทศซึ่งเลเวอร์อยากขายออกนอกประเทศมากกว่าอยู่แล้วถูกไหมครับ เคสต่อมาคือแมนซิตี้ถอนความสนใจ พอแมนซิตี้ถอนความสนใจเนี่ยลิเวอร์พูลเดินหน้าเต็มสูบเลย นะครับ เคสนี้ก็เหมือนกันลิเวอร์พูลก็สนใจจริง แต่ต้องรอสถานการณ์เข้าที่เข้าทางก่อนก็คือ มั่นใจว่านิวคาสเซิลเนี่ยอยากปล่อยอีซักโอเค ราคาได้แพงอยู่ดี แต่ต้องไม่แพงเวอร์ขนาด150ล้าน ซึ่งถ้านิวคาสเซิลเนี่ย พร้อมจะปล่อยในราคาที่ มันถูกกว่า150ล้านลงมานิดนึงอ่ะคือเงินต้น100 add-on เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ นะครับ แต่น่าจะแพงกว่าเวียตอ่ะ ลิเวอร์พูลพร้อมกระโจนทันที เพราะเดี๋ยวเขาจะต้องได้เงินจาก ดาร์วินนูนเยสมาด้วย นี่คือการคาดการณ์ของกิฟมีสปอร์ตแล้วก็เบนจาคอบนะครับ ผมก็ว่ามันเป็นไปได้นะ เพราะว่ามันใกล้เคียงกับเคสฟลอเรียนเวียนะครับ คือลิเวอร์พูล เตรียมเงินไว้ในกระเป๋า แต่ยังไม่ได้กระโจนลงไปนะครับ รอดูสถานการณ์นะครับ ซึ่ง เป็นไปได้ แต่อาจจะยากสักหน่อย เพราะอย่างว่าถ้านิวคาสเซิลเนี่ยไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันมีโอกาสสูงเลย พอไปแชมเปี้ยนส์ลีกมันก็ยังดูยากอยู่นะครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้านิวคาสเซิลรู้สึกว่าเฮ้ย100บวก20ล้านปอนด์มันก็โอเคเว้ย ไม่ถือว่าเยอะอยู่ดีแล้วเดี๋ยวเอาเงินไปซื้อเจ้าเปโดไปอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเขามองว่าเงินตรงนี้เยอะมากพอก็มีสิทธิ์ปล่อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ได้ลุ้นนะครับ สิ่งที่แฟนลิเวอร์พูลควรทำคือติดตามสถานการณ์ต่อไป นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับนิวคาสเซิลถ้านิวคาสเซิลตอนนี้มีข่าวกับเจ้าเปโดใช่ไหม ถ้ามีข่าวกับศูนย์หน้าเพิ่มเติม ในเลเวลที่มันสูงกว่าเจ้าเปโดเนี่ยผมบอกให้ได้ลุ้นเลย นะครับหรืออาจจะไม่ต้องมีเลเวลสูงกว่าเจ้าเปโดก็ได้อาจจะมีเจ้าเปโดแล้วมีข่าวเพิ่มเติมกับศูนย์หน้าอีกสักคนหนึ่งอ่ะสักคนสองคนน่ะ อันนี้ก็ได้ลุ้นนะครับแปลว่าเขาเตรียมตัวแล้วเอาเงินอีซักมาเสริมกลุ่มกำลัง โดยรวมดีกว่านะครับแต่ถ้าสมมติมีข่าวเจ้าเปโดตัวเดียวเนี่ยผมคิดว่า เขาน่าจะเก็บอีซักไว้ต่อนะครับเราก็รอดูสถานการณ์ต่อไปว่าจะยังไงนะ แต่ถ้าลิเวอร์พูลได้อีซักนี่ถือว่าน่ากลัวมากเลยนะคือคิดการใหญ่จริงนะครับกะแบบ ครองอังกฤษได้เลยอ่ะ เพราะคุณสมบัติของอีซักก็เข้ากับอาร์เน่สล็อตมาก นะครับแล้วหลายคนที่กังวลเรื่องอาการบาดเจ็บของอีซักเนี่ย ก็ไม่น่ากังวลขนาดนั้นนะครับเพราะเขาเจ็บเยอะจริงๆก็แค่ฤดูกาลแรกที่ย้ายมานิวคาสเซิลเองนะครับ เล่นแค่22นัดนะครับย้ายมาปลายเดือนสิงหาใช่ไหมเล่นทางฤดูกาล22นัดนะครับเจ็บซะเยอะ แต่ฤดูกาลที่2เนี่ยทั้งฤดูกาลเล่น30นัดเลยนะ พลาดไปแค่8นัดนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยลงเล่น34นัดเลยนะพลาด4นัดแล้วตลอด34นัดก็คือตัวจริงตลอดนะครับทุกนัด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องอาการบาดเจ็บไม่น่าเป็นห่วงมากสำหรับอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับสไตล์ก็เข้ากับลิเวอร์พูลอยู่แล้ว ห่วงก็แค่เรื่องค่าตัวเท่านั้นแหละนิวคาสเซิลจะลดมาให้หรือเปล่า นะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับสถานการณ์เนี่ยเคลียร์มากเลยนะไม่มีตัดแต่งพันธุกรรมนะครับเอาจากคอลัมน์ของเบนจาคอบมาให้ดูเลยนะครับว่าเขาเขียนอะไรบ้างนะครับ อ่ะคิดยังไงบ้างกับเคสอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง isoon ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมผู้สนับสนุนเรานะครับทั้ง Suzuki นะครับ แคมเปญ Suzuki Swift Double Deal นะครับ 777 ดีลแรกก็คือ 7 Maintenance นะครับ 7 Warranty แล้วก็ 7 Slide on Free นะครับ รวมถึงอีกดีลหนึ่งก็คือ Suzuki ช่วยผ่อนคนละครึ่ง 1 ปีเต็มนะครับ สอบถามเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือ www.suzuki.co.th นะครับ แคมเปญนี้มีถึงสิ้นเดือนเท่านั้นต้องรีบแล้วนะครับ รวมถึงไข่กูมิ่งนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ มีนวัตกรรม SafeTech ใบมีดเซรามิกนะครับ เล็มแล้วไม่บาดไม่เฉือนเนื้อนะครับ แถมยังกันน้ำอีกนะครับ รวมถึงไม่ต้องมีสายนะครับ ไร้สายเป็นไฟฟ้านะครับ ก็ดีมากๆนะครับ สนใจไปตามมันได้ในลิงก์ที่ปักหมุดไว้นะครับ รวมถึงในลิงก์เดียวกันนี่แหละนะครับ ไข่ cleanser นะครับ Cleanser ทำความสะอาดน้องชายนะครับโหดีมากๆ ฟินจัดบอกให้นะครับ สูตรร้อนสูตรเย็นเอ้ยสูตรร้อนสูตรเย็นนะครับ ดีทั้งคู่นะครับ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ราคาถูกมาก 2 ใบแดงมีทอนเท่านั้นเองนะครับ รวมถึงคนที่ชอบอยู่หน้าคอมหน้ามือถือนะครับ ต้องมีแว่นกรองแสงไว้เพื่อไม่ให้สายตาเราโดนทำลายนะครับ ก็ฝากแว่นออฟตัสไว้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ Hover 2.0 นะครับ บิดหักงอได้ไม่พังนะครับ ก็สนใจก็นี่เลยนะครับ เพจออฟตัสพิมพ์ตามนี้ แล้วก็ทักไปซื้อเขาได้ บอกมาจาก isoon ลดไปเลย 100 บาทนะครับ รวมถึงอาหารเสริมนะครับสำหรับคนที่ดูบอลดึก นอนเพี้ยน นอนไม่หลับ ตื่นมามึนหัวสุขภาพแย่เนี่ย ต้องนี่เลยนะครับ Dip CBD ตัวช่วยที่ดีมากๆที่ผมใช้นะครับ 1 เซตประกอบไปด้วย CBD gummy 3รสนะครับ แล้วก็ oil 1อัน1ขวดนะครับ สีม่วงเนี่ยช่วยทำให้เราหลับลึกนะครับ ตื่นมาสดชื่น สีแดงเนี่ยทำให้เรามีพลังงานตลอดวันนะครับ สูตรกลางวันมีวิตามินสูง แล้วก็สีเขียวสูตรเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับ แก้เรื่องอักเสบ แก้เรื่องภูมิแพ้ เรื่องภูมิคุ้มกันต่างๆนะครับ แล้วก็ CBD oil เนี่ยช่วยผ่อนคลายนะครับ สนใจก็ add ไลน์ไปซื้อได้นะครับที่ @diipison นะครับ หรือสอบถามก็ได้หรือสแกน QR code ก็ได้นะครับ รวมถึงคลิกลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ก็ได้นะครับ ดีมากๆ ขอบอกดิฟเนี่ย ผมเนี่ย ถ้าใครดูช่องผมนานๆนะ ผมจะบ่นเรื่องนอนไม่เป็นเวลานู่นนั่นนี่ โอ้โห สภาพใช่ไหม ตั้งแต่มีดิฟเนี่ยเห็นไหม ผมแม่งไลฟ์ได้ทุกวันเลย ทำคลิปได้ทุกวันไลฟ์ทุกวัน เพราะว่าคุณภาพการนอนเราดีขึ้นนะครับ ก็ฝากไปตามกันได้นะครับ ในลิงก์ที่ปักหมุดไว้สำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ น่าจะคืนนี้แหละ เดี๋ยวไลฟ์อีกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง isoon นะครับ สวัสดีครับ